เตรียมตัวเด้อเฮาเด้อเพิ่นถือใบที่บัญชีมาแล้ว ทางทีมงานโฆษกจะขออนุญาตยุติเครื่องเสียงไว้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมีมาน้องๆรอสักครู่เด้อนะครับขอบคุณมากครับ
บรรยากาศของการตรวจเลือก ทหารกองเกินเพื่อเข้าราชการทหารกองประจำการนะครับของ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ของการ เกณฑ์ทหารนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศการเกณฑ์ทหารของอำเภอราษีไศล สำหรับการเกณฑ์ทหารของอำเภอราษีไศลนะครับก็จะเกณฑ์วันที่ห้ากับวันที่หกนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยครับจากอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
หนองหมีเมืองคง ตำบลไผ่ตำบลสร้างปีตำบลบัญชีสลับสิทธิ์ประถัง ส้มปล่อย หนองแคครับ ทุกตำบลเลยครับน้องมาขยับมาใกล้ๆแล้วถอดรองเท้าด้วยครับ ถอดรองเท้า ได้แล้วมาแล้ว เอาดูหมายเลขที่ชื่อได้หมายเลขที่เข้าไปเลยครับ เอาไปที่โดที่มันจะครับ สี่แปดครั้งนะครับสี่แปดครั้งที่หก หกหนึ่งสี่วักร หกแปดนัทพล หกเก้าบุญยฤทธิ์ เจ็ดศูนย์เจ็ดสาพร เจ็ดสองพลาเมศ เจ็ดสี่ชัยเจ็ดแปด พลาดล แปดสองธีรพัฒน์ สามศูนย์สี่ณัฐพร สามศูนย์สี่ณัฐพร ตำบลเมืองแคนมีไหม